กาพย์เห่เรือ ทำนองมูลเห่ พระเสด็จชะโดยแดนชนชะ ทรงเรือต้นงามเชิด ชาย ห้า ให้ กิ่งแก้ว แพรวพันราย พายอ่อนหยับจับงาม งอน เฮ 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 นาวาชะ แน่นเป็นขนาด ชะ ล้วนรูปสัตว์แสนยากร ห้า ให้ เรือริ้ว ทิวธงสลอน สาครลานครานคลื่น ฟอง เฮ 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 เรือครุฑชะ ยุดนาคหิวชะ ลิวลอยมาผ่าพันพยอง ห้า ให้ พ้นพาย กลายพายทอง ร้องโฮเฮโอเฮ มา เฮ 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 สรมุกชะมุกสีดานชะเพียงพิงมานผ่านเม คา ห้า ให้ มานกรอง ทองรจนา หลังคาแดงแยงมังกร เฮ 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 สมัทชัยชะไกร กาบแก้วชะแสงแวววับจับสา คร ห้า ให้ เรียบเรียง เคียงคู่จร ดังร่อนฟ้ามาแดน ดิน เฮ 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 สุวรรณหงส์ชะทรงผู้หอยชะ งามชดชอยลอยหลัง สิน ห้า ให้ เพียงหง ทรงพรหมิน ลินลาดเลื่อนเตือนตา ชม เฮ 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 เรือชัยชะไว ว่องวิ่งชะรวดเร็วจริง ยิ่งอย่างลม ห้า ให้ เสียงเศร้า เราระดม ห่มไทยเยินเดินคู่ กัน เฮ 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 เฮ